นะคะเดี๋ยวข่าวถัดไปที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะซึ่งงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องเอ่อเกิดขึ้นแล้วค่ะท่านท่านรองขาในช่วงของวันที่ สิบเก้า มีนาคมจนถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นก็คือนะคะกิจกรรมของเอ่อ Color of บุรีรัมย์นะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะซึ่งในช่วงของที่สามมีนาคมที่ผ่านมานะคะทางกรมการพัฒนาชุมชนนะร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้มีการเตรียมจัดงานนะ Color of บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบห้า เพื่อที่จะให้ช่างทอผ้าค่ะท่านรองแล้วก็พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของภูมิปัญญาวัฒนธรรมความเป็นมาของผ้าไทยนะความเป็นไทยผ่านผ้านานาชนิดเลยซึ่งช่วงวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมานะคะพลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่นะคะประจำวังสุโขทัยนะคะท่านก็มาพร้อมกับคณะเลยนะคะที่จะมาสำรวจพื้นที่ค่ะท่านรองแล้วก็เห็นว่ามีการประชุมด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งก็มีร่างหมายกำหนดการที่จะเสด็จทอดพระเนตรนะคะนิทรรศการ Color of บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบห้า เป็นการส่วนพระองค์นะคะในวันพุธค่ะที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมการพัฒนาชุมชนก็ร่วมกับจังหวัดบุรีรัมย์และภาคเอกชนที่จะจัดขึ้นนะคะในช่วงของวันที่ สิบเก้า มีนาคมค่ะจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะอันนี้นะคะปีนี้จะจัดที่บริเวณลานด้านหน้าเลยนะคะของสนามช้างอารีนาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยนะคะแล้วก็ดำเนินงานตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเรื่องของผ้าไทยใส่ให้สนุกนะคะแล้วก็มีการจัดแสดงผลิตภัณฑ์แล้วก็ผ้าไทยแล้วก็งานหัตถกรรมนะภูมิปัญญาชุมชนของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้ช่างทอผ้าประชาชนในพื้นที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปสัมผัสนะคะได้ไปเรียนรู้ภูมิปัญญาวัฒนธรรมความเป็นมาไทยผ่านผลิตภัณฑ์ผ้านานาชนิดนะคะก็วันนั้นก็จะมีท่านสยามนะสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะท่านปิยะปิจนำนะคะท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะท่านเนวินชิดชอบแล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าส่วนราชการก็ลงพื้นที่เพื่อที่จะเป็นการนำเสนอข้อมูลในวันนั้นแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็เตรียมความพร้อมด้านต่างๆให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟังว่าในงานนี้จะเป็นยังไงบ้างในรูปแบบนะคะ
ครับผม งาน Color of บุรีรัมย์เนี่ย ต่อไปก็จะเป็นงานประจำปีของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อให้
ค่ะ
เน้นเรื่องผ้าไหมผ้าทอไทยนะครับ รวมถึง การตัดเย็บ
ค่ะ
การออกแบบ นะครับและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับผ้าไหมนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ไม่ใช่เป็นเฉพาะเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มนะครับอาจจะเป็น
ค่ะ
สิ่งใช้ของใช้ต่างๆหมอนกระเป๋า นะครับรองเท้าหรือสิ่งต่างๆเนี่ยที่เป็นการต่อยอดผ้าไหมให้มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ขายและจำหน่ายสร้างมูลค่าได้นะครับ ซึ่งงาน Color of บุรีรัมย์เนี่ยในปีนี้นะครับอย่างที่คุณเรวดีได้นำเรียนเนี่ย เราจะเริ่มงานตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
งานนี้จัดยาวไปเลยนะครับ ยาวไปถึงวันที่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่บริเวณลานด้านหน้าสนามช้างอารีนาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งภายในงานนะครับ นอกจากนิทรรศการผ้าไหมและการแสดงต่างๆแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ
ค่ะ
โอท็อป นะครับ โอท็อป แล้วก็มีในส่วนของ อาหารนะครับที่เรียกว่าสตรีทฟู้ดเนี่ยอาหารแล้วก็มีการแสดงของ ชาวบุรีรัมย์ลูกหลานชาวบุรีรัมย์
ค่ะ
จริงๆแล้วมีการแสดงทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบมีนาคมเป็นต้นไปถึงวันที่สิบหกเมษายนนะครับ
ค่ะท่าน ค่ะ
โดยทาง โรงเรียนต่างๆนะครับก็จะพาน้องๆนักเรียนเนี่ยที่มีความสามารถในการแสดงเนี่ยมาแสดงโชว์นะครับให้เป็นที่ประจักษ์ถึงลูกหลานคนบุรีรัมย์ครับว่า มีความสามารถนะครับมีข้อเด่นมีจุดเด่นอะไรก็ออกมาแสดงกันนะครับงานนี้ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับไปเที่ยวไปชมนะครับงานที่ Color of บุรีรัมย์ที่บริเวณหน้าสนามช้างอารีนานะครับจัดยาวเลยครับท่านวางโปรแกรมมานะครับท่านที่อยู่
อือฮึ
ต่างจังหวัดหรืออะไรต่างก็สามารถวางแผนเข้าไปท่องเที่ยวได้เพราะว่า อย่างที่เรียนได้ทราบเราจัดตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปดถึงวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ท่านรองประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันในเรื่องของ Color of บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่เห็นภาพค่ะท่านรองขาในเรื่องของดอกสะแบงนะคะ พี่น้องบ้านเราก็ได้มีการนะจัดเก็บดอกสะแบงมาเพื่อที่จะมาประดับประดาในสถานที่จัดงานนะคะ ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของพี่น้องบ้านเรานะที่เรียก เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ถือว่าเป็นมงคลนะคะ ในเรื่องของการมาช่วยกันนะคะ อันนี้เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาท่านรองกับท่านผู้ว่าก็ไปให้กำลังใจพี่น้องเราเนาะ
ครับ
ไปนั่งเขาเรียกว่าไปคัดเลือกดอกสะแบงที่สมบูรณ์มีความงดงามนะคะ เพื่อที่จะมาประดับประดากันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านนะ โดยการนำของผู้ใหญ่บ้านนะคะ แต่ละหมู่บ้านก็จะนำดอกสะแบงเนาะมาให้กับทีมงานนะคะ เป็นจิตอาสานะคะ ที่จะมาทำหน้าที่ในเรื่องของคัดเลือกดอกสะแบงดีฉันดูเมื่อคืนนี้ดูคัดเลือกภาพของท่านรองขาหมายถึงว่า
ครับ
เราต้องคัดดอกที่สมบูรณ์แล้วก็รู้สึกว่าจะจิ้มกับไม้มีไม้จิ้มฟันเล็กๆนะคะ ที่จะมา อ่า จิ้มในช่วงของตรงเขาเรียกว่าช่วงก้นก้นดอกสะแบง
อ่าดอก ดอกดอกสะแบงนะครับพี่น้องชาวอีสานคงจะรู้จักดีนะครับก็เป็นดอกคล้ายๆลูกยางนะครับแต่มีสีแดงสดนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ลูกยาง ใช่
แล้วก็เป็นไม้ประจำถิ่นภาคอีสาน
ค่ะ
แล้วเขาก็จะออกดอกในช่วงนี้แหละครับ
ค่ะ
ช่วงต้นฤดูร้อนเนี่ยนะครับช่วงนี้พอดีนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเป็นดอกไม้ที่สามารถนำมาประดับตกแต่ง แล้วสีสันเนี่ยสดใสออกสีแดงสดใสแล้วก็ทำให้มีมิติ
แดงๆค่ะ อือฮึ
นะครับในการ ตกแต่งนะครับซึ่งเกิดความสวยงามปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เรารับเสด็จนะครับ
ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่อำเภอนาโพเนี่ย
ค่ะ
เราก็ใช้ดอกสะแบงประดับเนี่ยนะครับ
อือฮึ
อันนั้นใช้ประมาณล้านกว่าๆครับหนึ่งล้านดอกเศษๆนะครับแต่ครั้งนี้
โอ้ ค่ะ
ครั้งนี้เนื่องจากว่า
พื้นที่
เราเนี่ยจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับเรา
อือฮึ
คิดว่านะครับจะใช้ดอกสะแบงเนี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดล้านห้าแสนดอก
โอ
นะค้รับ ซึ่งดูตัวเลขแล้วเนี่ยถ้าเป็น ท่านท่านอาจจะคิดว่าเอาดอกสะแบงจากไหนมานะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ดอกสะแบงเนี่ยมาจาก ตำบลหมู่บ้านต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขามีต้นสะแบงขึ้นอยู่ตามหัวไร่ปลายนาอยู่แล้ว
อืม
นะครับเขาก็มีจิตใจพร้อมเพรียงกันว่าเดี๋ยวจะนำดอกสะแบงเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในการจัดงาน Color of Buriram
ค่ะ
นะครับขอให้มีส่วนร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ส่งมาเรื่อยๆครับ
อืม
แต่ละวันก็ส่งมาหลักล้านดอกนะครับ
อืม
นะครับเราก็จะทำวิธีเอวิธีการในการ
คัดเลือก
คัดเลือกนะครับแล้วก็เอามาเอาดอกที่สวยงามเนี่ยที่สีสันได้นะครับขนาดได้เนี่ยเอามาปักใส่ไม้นะครับแล้วไปเสียบใส่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับกับกล้วยนะครับแล้วก็เมื่อเป็นเป็นแถวเป็นแนวเรียบร้อยแล้วเอาขึ้นไปประดับนะครับตกแต่งได้นะครับ
กับกล้วยใช่ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็มีวิธีการนะครับ วิธีการในการช่วยกันในการตกแต่งนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็สร้างเรียกว่า <laughs> เป็นการรวมพลังคนบุรีรัมย์อีกงานหนึ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับก็เคย
ใช่ๆใช่
เคยทำมาแล้วเนี่ยก็ติดใจนะครับก็คือ
อืม อืม
มาช่วยวันแรกแล้ววันที่สองมาอีกเราจะทำกิจกรรมนี้หลายวันนะฮะตั้งเริ่มแต่วันที่ห้านะครับ
ค่ะ อืม
ตอนแรกก็จะคิดว่าเสร็จวันที่สิบสอง
ค่ะท่าน
สิบสองมีนาคมแต่ว่าถ้าไงก็ทำอาจจะทำต่อไปถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับเพื่อเพื่อให้ได้จำนวนดอกมากที่สุดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้นอกจากดอกสะแบงที่พี่น้องบ้านเราอยากร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ มา อ่า ทำให้พื้นที่นะบริเวณสนามช้างอารีนามีความสวยงามค่ะท่านค่ะ ก็ อ่า รับ รับจิตอาสาด้วยนะคะ เพราะว่าในเรื่องการคัดดอก ดอกสะแบงที่สมบูรณ์ค่อนข้างที่จะต้อง ต้องใช้กำลังคนพอสมควรนะคะ เพราะว่า เอ่อ ท่านก็บอกแล้วว่าต้องเจ็ดล้านดอกเลยนะ ใน ใน ในการใช้ อ่า ในการประดับประดาในวันนั้นก็นะเรียนเชิญนะคะ ท่านใดที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมที่สนามช้างอารีนาแล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ท่าน อ่า ประธานสโมสรด้วยที่ให้ทั้งพื้นที่นะคะ ท่านขา แล้วก็ให้ เอ่อ ให้พี่น้องเราได้ไปร่วมกิจกรรมกันวันนั้นนะคะ อันนี้อีกเป็นงานที่สำคัญนะคะก็เชิญชวนค่ะ ในช่วงของวันที่ สิบเก้า นะคะ มีนาคมจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ กับงาน Color of บุรีรัมย์ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ งานที่เป็นอีกข่าวหนึ่งที่เรานำมาเสนอกันนะคะ